คุณรู้ไหมว่าการอกหัก มีบางคนคิด จะฆ่าตัวตายอย่างเดียว อยู่ไม่ได้ถ้าขาดเธอไป เธอไปแล้วฉันจะอยู่ไม่ได้ฉันต้องฆ่าตัวเองตายอย่างเดียวหรือบางคนถึงฆ่าตัวเองด้วยตามฆ่าเขาด้วยประมาณนั้น เป็นเพราะอะไร บางคน ฆ่าเสร็จบางคนประชดประชันทำตัวเสเพล ขี้เรา เมายาติดอะไรต่างๆแบบไม่สนใจตัวเอง นี้เป็นเพราะมิตินะครับ มิติทำให้คนเปลี่ยนไปการอกหักทำให้คนเปลี่ยนไป เขาเรียกว่าเข้าสู่มิติที่8มิติอาฆาตมิติเกลียดชีวิตมิติเกลียดตัวเองมิติขาดไม่ได้ ในสุดก็ต้องทำร้ายตัวเอง นี้คือมิติเวลาเพราะนั้นใครจะอกหักก็ต้องระวัง ถ้าเรามีเครื่องมือให้คุณวิธีการอกหักว่าเราช่วงนี้เราไม่ควรจะอกหักหลอกตัวเองไปก่อน ไม่รักไม่เลิกไม่หนีไม่ตามไม่รับรู้แบบนี้ได้พอถึงมิติหนึ่งรักก็รักเลิกก็เลิกก็ช่างแบบนี้ประมาณนั้นเรียกว่าเครื่องมือ You Love 108 เป็นเว็บไซต์ในการ แก้ปัญหาปลดล็อกความรัก หรือปัญหารักของคุณได้สวัสดีครับ
ชีวิตมันยากลำบาก เจอปัญหาเต็มไปหมด ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง Pojacademy ช่วยได้ Pojacademy สถาบันปลดล็อกปัญหาชีวิตคุณ ด้วยหลักสูตรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณสอนโดยผู้เชี่ยวชาญ จะช่วยให้คุณก้าวข้ามปัญหา ไปได้